ถ้าหากว่าพูดถึงตำนานผีไทยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักผีกระหังกันอย่างแน่นอนนะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับผีกระหังกันครับ ผีกระหังหรือผีกระหางนะฮะเป็นผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับโดยลักษณะของผีกระหังเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่มีปีกขนาดเล็กเท่าเส้นขนนะครับและมีหางสั้นติดอยู่ที่ก้น ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับทำให้ผีกระหังเนี่ยจะต้องใช้กระด้งบินแทนปีกที่แสนเล็กของมันนะฮะและก็ใช้สากเนี่ยแทนหางอาจจะเพื่อควบคุมทิศทางนะฮะ มั้ง <laughs> และในเวลากลางวันนะครับผีกระหังเนี่ยก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเลยแต่จะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับตูดกับก้นสักเท่าไหร่นะฮะเอาง่ายๆจะแกล้งอะไรก็เชิญแต่อย่ามาเตะตูดตีก้นกันก็พอนะครับเพราะว่ามันกลัวถูกจับได้ว่าเป็นกระหังนะฮะเพราะว่ามีหางสั้นๆอยู่นั่นเองนะครับและผีกระหังจะเป็นพวกที่เกลียดแสงมากๆเพราะว่าเวลาที่ดวงตาของผู้ที่เป็นกระหังเนี่ยสะท้อนกับแสงเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นสีแดงทันทีและแน่นอนครับโป๊ะแตกสิฮะชาวบ้านไล่ฟาดตูดแน่นอนนะครับและเมื่อถึงเวลากลางคืนนะครับผีกระหังแอปมนุษย์เนี่ยก็จะกลับมาเป็นผีกระหังเหมือนเดิมเพื่อทำการออกหากินตามปกตินะฮะ ซึ่งอาหารของผีกระหังนะครับก็จะเป็นพวกของสดของคาวของเน่าเหม็นและนอกจากนี้แล้วนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่าต่อๆกันมาอีกว่าผีกระหังนั้นเกิดจากคนที่เล่นไสยเวทมนต์ดำนะครับและทำผิดข้อห้ามของวิชาอาคมที่ตนเรียนมาจนทำให้ของเนี่ยเข้าตัวและก็ได้กลายเป็นผีกระหังไปในที่สุดและถ้าหากว่าย้อนกลับไปนะครับที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยหรือประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะครับเคยมีข่าวออกมาว่าที่อำเภอสีคิ้วตำบลลาดบัวขาวจังหวัดนครราชสีมานะฮะมีกระหังออกอาละวาดในยามค่ำคืนครับโดยเหยื่อหลายคนนะครับเป็นหญิงสาวหมดเลยโดยพวกเธอได้เล่าไว้ประมาณว่าพวกเธอได้เจอกับอสูรกายบางอย่างที่รูปร่างเหมือนชายร่างใหญ่ผิวสีคล้ำบุกเข้ามาก่อนและพยายามที่จะลวนลาม แต่พอเห็นว่าพวกเธอรู้ตัวเนี่ยมันก็เลยจรลีกระโดดหนีออกนอกหน้าต่างไปด้วยความเร็วที่เหนือความมนุษย์ปกติเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็ได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยพากันเตรียมเวรเฝ้าหมู่บ้านกันตลอดทุกคืนเลยโดยชาวบ้านที่ร่วมเป็นคนเฝ้าหมู่บ้านเนี่ยก็ได้เล่าเอาไว้ประมาณว่าพวกเขาได้เห็นเงาดำบางอย่างนะครับที่เคลื่อนตัวได้อย่างว่องไวนะฮะบางคนก็เล่าว่าเห็นเป็นคนวิ่งแต่เท้าไม่ติดพื้น จนทำให้ชาวบ้านนะครับพากันหาพระหรือว่าผู้ที่มีวิชาอาคมเนี่ยมาไล่กระหังตนที่ว่าเนี่ยนะครับแต่ว่าพระหรือผู้มีวิชาอาคมที่เอามาเนี่ยเขาก็บอกว่ากระหังตนนี้มีวิชาแก่กล้าเกินกว่าที่จะปราบได้ส่วนทางด้านตำรวจนะครับก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นพวกโรคจิตซะมากกว่า หลังจากที่ชาวบ้านหวาดผวาอยู่นานนะฮะสุดท้ายตำรวจก็จับชายคนหนึ่งได้นะครับที่มีลักษณะตรงกับคำกล่าวของเหยื่อทุกคนเลย ซึ่งเขาเป็นคนยอมรับเองเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนนะครับที่ยังคงเชื่อว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่แพะรับบาปหรือเบี้ยในเกมเกมหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่ผีกระหังตัวจริง ก็เป็นได้ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ถ้าให้ว่ากันตามตำนานเนี่ย เขาว่ากันว่าผีกระหังโดยทั่วไปแล้วมันจะไม่ยุ่งกับมนุษย์หรือทำอันตรายกับมนุษย์เลย ยกเว้นถ้ามันตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย มันก็อาจจะป้องกันตัวตามสัญชาตญาณนะฮะ และบางความเชื่อก็เล่ากันมาว่าผีกระหังเนี่ยสามารถใช้สากหรือกระด้งเป็นอาวุธได้ด้วย อืม ลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าผีกระหังใช้กระด้งแบบกัปตันอเมริกามันคงเท่ดีนะ แบบเหวี่ยงด้งแทงกันเหวี่ยงโล่อะ เออ มันเท่นะ เออ แบบกัปตันไทยแลนด์ <laughs> ไปเวนั้นซะแล้วนะฮะ ก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่หวังจะได้ความหลอนจากคลิปนี้นะฮะ ขอโทษด้วย <laughs> ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งให้กันนะครับ เพื่อที่จะได้มาฟังเรื่องเล่าบ่อยๆนะครับ และถ้าหากว่าคุณว่างๆเนี่ยจะแวะไปดูคลิปเกมผมก็ไม่เสียหายนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ